สวัสดีครับนะครับพบกับเกรียงศักดิ์เมล็ดละท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะตอนนี้ก็คือเป็นบล็อกของหญ้ากินนีมอมบาซ่านะครับกินนีมอมบาซ่าที่ณวันนี้ก็คือวันที่ 20 นะครับมีนาปี 64 นะครับก็จะเป็นเมล็ดที่เอาไปปลูกใน หน้าฝนหรือว่าในปี 64 ได้ทั้งปีนะครับตัวนี้ก็คือหญ้ากินนีสีเอ้ยไม่ใช่กินนีมอมบาซ่านะครับก็เรียบร้อยครับผ่านการเอามาทดสอบอัตรางอกแล้วก็อัตราการเกิดเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นลูกค้านะครับ มั่นใจได้ว่าเมล็ดทุกกิโลที่ซื้อไปจากทางเรานะครับเราผ่านการทดสอบมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นเมล็ดค้างปีหรือว่าไม่ผ่านการทดสอบนะครับ ก็เราก็จะมีการจับเทสมาทดสอบทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับนี่ก็คือหญ้ากินนีมอมบาซ่า นะครับขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็โฆษณาบอกกล่าวต่อๆกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับที่ลูกค้าให้การอุปการะนะครับ วันนี้นะฮะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะฮะสนใจเมล็ดพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับยังจัดส่งทุกวันเนาะตัวนี้ก็คือหญ้ากินนีมอมบาซ่านะครับ